เอาวะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter มา วันนี้จะมา สู้กับตัวสุดท้ายผมก็คือลาวชาลองหรือว่าลาวชานะผม เกมนี้ผมจะขอใช้เป็นหอกของลาวชานะผม ที่จริงอะชุดนี้มันไม่ได้เป็นชุดของลาวชาด้วยมั้งถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ ไม่รู้หรอแต่ที่ผมรู้ก็คือผมใช้อาวุธของลาวชาแล้วผม อันนี้เป็นระดับสีฟ้านะ เยี่ยว ชอบท่านี้มากเลย กินของเหมือนเดิม โอเคผมขอเอาอันนี้ก่อน โอเคผมเอาอันนี้มาอยู่ โอ้คือแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปในนี้มันคือเรายังได้ ยินเสียงอยู่เลย ตุง โอเค มาแล้วครับผม ขอลดเสียงหน่อยนะ มาเลยลาวชาลองตัวนี้มันจะเป็น ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะตัวนี้มันน่าจะแพ้ท่านมังกรนี่แหละ กันได้เว้ย เออ กันได้เว้ย โอเคตรงนี้สามารถเก็บของได้นะผมแต่ว่าผมจะโอเคถ้างั้นเนี่ยผม ว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะเสียเวลานะผมถ้างั้นเนี่ย เอ้ยไม่ต้อง โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเร่งสปีดกันเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหลังมันให้ดูครับผม โอเค <coughs> โอ้โหแล้วจุดนี้มันจะยืนขึ้นนะผม ก็ตัวนี้ตัวใหญ่พอสมควรนะผม69 เมตร ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นแล้ว นี่ ตัวใหญ่มากครับผม เอา ที่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ตัวนี้คือสามารถเก็บแร่บนหลังมันได้นะ แต่ว่าใครจะเก็บก็ได้นะผม ซึ่งเราจะสามารถเข้าได้แค่ตรงกลางนะผม เดี๋ยว ลงได้แล้ว กดตัวโอครับผมเพื่อเก็บ Elder Dragon Bone เราชันลองเชลไม่เอา ถือว่าเก็บได้เยอะนะผม Elder Dragon Bone นี่ถือว่าเอาไปเราสามารถเอาไปเก็บ โอเค รู้สึกว่าผมจะไม่มีโอเค นี่มันจะสะบัดลง โอเคผมว่าเราโจมตีตรงนี้ดีกว่า โอเคดังนั้นเนี่ยผมขอตัดไปก่อนเลยละกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็มาใกล้ถึงแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะกินไทโพเฟลัมให้ดู ซึ่งตอนนี้ที่ตรงนี้ที่เราจะสามารถทำได้ก็คือมีการยิงบาลิสต้า มี cannon แล้วก็มีทำไม้ตายครับผม Dragonator หรือว่า Dragonator ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเอา cannon เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะมีตัวลูกของโอโดรมนะผม ไกล ใช่ป่าวะ เอา item เอา นี้ทิ้งแล้วกัน โอเค Cannon S คือเราโดนโจมตีเนี่ยคือลูกกระสุนเราก็หายไปด้วยนะผม ได้วะได้ ตืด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  ว้าวเปิดแล้วเปิดเพลงให้ฟังเลยนะ ตืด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  เพลง Full of the Hero ก็จะขึ้นมานะผม เราเชิญลองนะผม เสียดายนะ บอกเลยครับผมว่าตัวนี้เสียดายมาก แต่ว่าตอนที่ผมเนี่ยผมก็ได้ทำ damage ไปนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวรอ ใช้ท่า ไม่ตายดีกว่า Dragonator หรือว่า แหลมมังกรนะผม โอเคต้องรอให้มันยิงครับผมถึงจะดี ผมเคยตรงเนี้ยมันจะติดหัวมันไง ทำเลยละกัน โอเคโดนนะผมแค่มัน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ท่านี้ ยกขึ้น ตีตรงขามัน เอาโหโดนหางมัน เสียดายเลยที่ไม่สามารถทำให้มันล้มได้อ้าว อ้าว เฮ้ยมันใช้หัวฟาด โอ้ยโอ้ย โอ้โห จะตายผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ไปเลย โอ้ย ต้องดีตรงขาหลังมันครับผมถึงจะทำให้มันล้มแบบสมบูรณ์ โอ้ยโอ้ย แต่อาวุธนี้มัน ดูที่เขาพูดถึง แจ็คเคยสงสัยนะผมว่าทำไมผมถึงเอาหอกมาเล่นเพราะว่าใช่หรอ คือผมคิดไม่ออกไงว่าจะเล่นอาวุธอะไรดี เลือดเหลือนิดเดียว เลือดเหลือประมาณ 20% มาถึงเราเนี่ย เดี๋ยวผมจำได้ผมสามารถใช้บาลิสต้าได้ด้วยว่ะ แม้แต่เราจะไม่สามารถฆ่ามันได้แต่ว่ายังไงเราก็สามารถขับไล่มันได้ไปนะผม นี่บริสต้า ยิงหัวมันครับผม แต่ว่าที่จริงอ่ะเราเชนลองมันยังมีตัวใหญ่กว่านี้ครับผม โห hitbox โอ้ hitbox โอ้ย โอ้ยคำราม เอ็นคอนิดนึง ถ้าเกิดว่าผมไปยิงเองมันน่าจะง่ายกว่าหรือมั้ง กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ นาทีเอง โอ๊ย มันล้มเอ้ยจุดอ่อนอยู่ที่ท้องครับผม เฮ้ชนะแล้วครับผม เราชาลองหรือว่าเราชาน โอ้ ตายแล้วทับเราด้วยปะเนี่ย ว้า โอเคงั้นก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ๊ยเดี๋ยว